อยู่แล้วครับ ตามออกมากัดนะครับจากชายป่า โอ้ กัดสองที แล้ว เป็นปลาช่อนนะครับกัดสายแก้คันจิ๋ว โอ้ร้อนมากครับต้อง นั่งตีในร่มนะครับตีไปตีมานะครับตีไปเรื่อยๆครับ ก็คือ ตีนานหน่อยนะครับกว่ามันจะออกมากัดเนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นที่รกซะเยอะนะครับเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยแดดร้อนๆเนี่ยปลามันก็จะไม่ค่อยออกมาที่โล่งๆครับเพราะมันน้ำมันร้อนนะครับ มันก็จะไปซุกอยู่ตาม พุ่มหญ้านะครับตามพุ่มหญ้าอะไรเงี้ยถ้าเราตีไปตรงมันนะครับหรือว่าตี ใช้เหยื่อที่มี action แรงๆแล้วก็มีเสียงดังๆเนี่ยให้มันเป็นจุดสนใจนะครับให้มันออกมาเนี่ยก็มีโอกาสได้ตัวนะครับ ช่วงแดดร้อนๆนะครับผม กัดสายแก้คันจิ๋วครับตัวนี้ โอเคครับตีอยู่พักใหญ่เหมือนกันครับ สายแก้คันจิ๋วนะครับตีไปแล้วก็ถ้าปลากัดเนี่ยเราก็วิดได้เลยครับไม่ต้องไปส่งสายนะครับคือวิดได้เลยครับโอเคสายแก้คันจิ๋วครับผม สุดยอดมากครับ